มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตกใส่ชาวบ้านอีกแล้ว เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกา 40 นาที เกิดเหตุกัมพูชาเปิดฉากยิงใส่ไทยแต่เช้า พื้นที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ กระสุนปืนใหญ่จากฝั่งกัมพูชาตกใส่บ้านเรือนของประชาชนในจังหวัดสุรินทร์จนเกิดไฟไหม้ บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดได้ทั้งหมด เพราะยังมีการยิงกันเป็นระยะระยะ สำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์เริ่มมีการยิงกันตั้งแต่เช้าเวลาประมาณ 4 นาฬิกา 30 นาทีถึง 4 นาฬิกา 40 นาทีโดยพบว่าเสียงดังขึ้นมาจากฝั่งกัมพูชายิงเข้ามาในประเทศไทย พื้นที่ปราสาทตาควาย จากนั้นเสียงดังขึ้นเป็นระยะระยะ จากทางฝั่งไทยและกัมพูชา และขยายพื้นที่ไปยังพื้นที่ช่องจอม โดยพบว่าเมื่อประมาณ 5 นาฬิกา 30 นาทีมีเสียงอาวุธหนักจากฝั่งกัมพูชา คล้ายกับ DM21 ยิงเข้าฝั่งไทยทำให้ไทยตอบโต้ด้วยอาวุธหนักเช่นกัน จนถึงตอนนี้ 7 นาฬิกาเสียงอาวุธหนักยังดังขึ้นเป็นระยะระยะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ